ฝนตกอีกแล้วทุกคน ฝนตกแบบเนี้ยมีอาจะกลัวฝนมากเลย เดี๋ยวไปดูมีอากัน มีอาอยู่นี่เองเหรอ กลัวฝนไหม เออใส่ชุดอะไรอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ไหน ชุดน้องหมา น้องแมว มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าเป็นรูปเป็ดสีเหลืองด้วย เอ้ย น่ารักเป็นเอี่ยม เป็นกระโปรงน่ารัก อยู่นี่เหรอลูก กลัวฝนเหรอ น้องกลัวฝน วันนี้ฝนตกช่วงบ่าย เราก็กลัวเลย นอนอยู่บนผ้าห่มแม่เนี่ยว่าจะซักผ้า ไม่ได้ซักเลยทีนี้ หืม กลัว กลัว ตัวสั่นไหม ตอนนี้ไม่ตัวสั่นนะ เพราะว่า ไม่มีฟ้าร้อง ถ้าฟ้าร้องอ่ะ เออ เห็นไหม รู้ รู้เรื่อง รู้เรื่อง ใช่ไหม ฟ้าร้อง กลัว กลัวไหม ถ้าแม่พูดว่าฟ้าร้อง อืม จำได้ จำคำฟ้าร้องได้ ใช่ไหม ฟ้าไม่ร้องเนาะ เออ ฟ้าไม่ร้องน้องไม่กลัว เข้าใจไหม <laughs> ไม่กลัว นะ ไม่กลัว มันมีบางครั้งนะทุกคนก็คือว่าถ้าฟ้าร้องหนักๆ โอ้ย สั่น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  ต้องกอด ต้องอุ้ม ต้องห่อไว้ แล้วก็ต้องหลอกล่อให้กินขนมอะไรเงี้ย ใช่ไหม ให้กินขนม ทีเนี้ยวิธีที่จะทำให้น้องหมาไม่กลัวมากนะทุกคนก็คือว่าถ้าเกิดฝนตกอ่ะ ต้องหลอกล่อด้วยขนมนะ เนาะ กินนมไหม กินนมไหม อันนี้ เดี๋ยวแม่ไปเอานมนะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอตรงนี้นะ โอเค รอนะ รอ รอ รอไปเอานมก่อน ดู รู้เรื่องไปหมด พอรู้ว่าเออ จะมีขนมเนี่ย ลุกขึ้นเชียว มันสวย โอ้ย วิ่งไปต้อนรับขนมเลย วิ่งไปต้อนรับขนมเลยเหรอลูก เอาเร็วๆนั่งลง นั่งลงเร็ว อ่านั่งลงตรงนั้นแหละ อ่านั่งลง อ่ะขอดิ ขอป๊าป๊าก่อน ขอ โอ้ย เก่ง เก่ง อ่ะ ได้กี่คำไหนได้กี่คำ มันเป็นในนี่ทุกคน มันเป็นไม่ใช่ขนมหมาหรืออะไรนะ มันเป็นนม เป็นนมน้องหมา เป็นนมแท่งเนี่ย ก็จะให้แบบคำสองคำเนี่ย ถ้าฝนตกอ่ะ เราก็เลยต้องแบบใส่ใจเขานิดนึงอ่ะ บางทีอ่ะ เออ เขาฉี่แตกเลยนะ ขี้แตกกลัวตัวสั่น หรือหมาบางตัวก็ช็อก แล้วก็แบบเออไปเลยอะไรก็มีเนี่ยทุกคน ถ้าฟ้าร้องมากๆอะไรเงี้ย นี่ยังดีนะตกตอนตอนกลางวัน ถ้ากลางคืนเนี่ย ไม่ได้นอนทั้งพ่อทั้งแม่ เขาจะนั่งเฝ้า ว่าฟ้าจะแบบ ไอ้นี่เมื่อไหร่อ่ะ ฟ้ามันจะร้องเมื่อไหร่อ่ะ ก็ไม่เข้าใจนะ กลัวก็กลัวแต่ก็นั่งเฝ้า หมาเนาะ ใครเป็นหมาไหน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 แม่กินด้วยได้ปะ แม่กินด้วยได้ปะ แม่กินด้วยได้ปะ ฮะ ไอ เอฟ ซี กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม อร่อยไหมหมดยัง หมดแล้ว bye bye ก่อนทีเนี้ย bye bye ค่ะ กินอีกไหม